กับผมนะครับโปเกมอน 007
น่ารักจังเราสวัสดีเอ้ยยัง
ผมก็อยู่โปเกมอน007นะครับ อ่ะชื่อว่า
กล่าวสวัสดีทุกคนนะ
โอ้เครื่องดับ
กล่าวสวัสดีทุกคนนะครับ
เฮ้ยสองเครื่องใช่ไหม
เพราะว่าเราจะมาเล่นมาครับกัน
วันนี้เรามาอยู่กับช่อง Casting TJ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft เวอร์ชัน
โอเคครับ
ปังชื่อช่องว่าอะไร
เดี๋ยวผมจะตัดนะครับ
จำนงจันทร์สุวรรณครับ
จำนงจันทร์สุวรรณวะ
1.2
เออฮะ
อ่ะ มาเริ่ม
อาร์ตี้ทำไมตัวสวยกว่าพี่แจน
เซิร์ฟใครดี
เฮ้ยเอา
อ่ะ
ครับ
เซิร์ฟพี่เซิร์ฟพี่เซิร์ฟพี่
Survivor สร้าง Survivor
นี่ไง
กดเลย
Survivor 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 Survivor
บล็อก มีเน็ตกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่มีแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เน็ต
เน็ตใครอ๋อเน็ตเราเหรอ
Wi-Fi
เน็ตบ้านเราเหรอ
ใช่
ใช่
อะไรของมันวะ
ถั่วต้มเรามีกันหมดแล้ว
มามามาเข้ามาเร็ว
เน็ตบ้านเราเนี่ยนะ
แจนเชื่อมต่อของใครฮะ
โอ้โหแล้วเนี่ยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ยังไม่
โอเคครับเข้าแล้วครับ
ใครวะสตีฟใครไม่
เฮ้ยไอ้ปังเข้าแล้ว
โอเคครับผมเจอครับ
ได้ตั้งชื่อใครไม่ได้ตั้งชื่อใครไม่ได้ตั้งชื่ออะ
ผม
ผม
ชื่อเชยเหลือเกิน
ชื่อสตีฟ
ชื่อสตีฟ
ที่ชื่อสโนมิกุ
<laughs>
ของเจนชื่อดีเจ
ทำไมเข้าช้ากันจังอ่ะ
ทำไมมันต้องเอาแต่ เกาไข่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาแล้วอาร์ตี้มาเร็ว
มาแล้วครับ
หวัดดีค่ะทุกคน
ฮัลโหล เฮ้ยมันลงมาแล้ว
เฮ้
ด้วย
มันมาแล้วสองคน
ย
หวัดดีทุกคนด้วย
ดีเจเหรอ
เฮ้ยอย่าตี
นะ
ดีเจโซดา
เลย
ผมยังไม่มานะ
เราจะมาตีไอ้แจนรอ
อ่ะผู้ป่วยปังยังไม่มา
ไม่
อ่ะฟุยฟุยฟุย
ตีมันแหลก
เออมันแหลกว่ะ
อย่าตีกันดิ
ใครมันคนทำให้ต้นเหตุแหลกวะน่ะ
เนี่ย
ถ้าตีกันมันจะแหลกนะ
ไอ้ปังไงไอ้ไม่ใช่อาร์ตี้ไงโอ้
ฟังเดียวไม่เข้า
เฮ้ยอ่ะ
ใครเข้าไปบ้างเขาเข้ามาบ้าง
โอ้
แนะนำตัวกัน
ย
เออผมขอทำภารกิจนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง
What the fuck
มีคุยอะ
รูด
เดี๋ยวเขาก็จะเห็นว่ามีกูแม่งฟินเลย
เผื่อออก อ่ะ ลบทิ้งก่อน
ตัดคลิปดิมันหลุดนะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ตัดคลิปก่อนนะครับ
โอเคผมเข้ามาแล้ว
สวัสดีครับวันนี้ ตอนนี้ลบไป
เข้ามาแล้วอ่ะ งั้นเราก็ต้องออกใช่ไหม
อาซีรสชาติเป็นยังไงพี่อยากรู้
เอา
เฮ้ยไม่ใช่ดิมันเป็นวุ้น ซื้อครั้งแรกเป็นวุ้น
เอาอันนี้แล้วกันเซิร์ฟตี้เหอะ
ซื้อครั้งแรกเป็น
เอาเซิร์ฟพี่ก็ได้
เฮ้ย
อ้าวเซิร์ฟตี้เถอะ
นี่เราสร้าง map ไว้อย่างอลังการเลยนะเว้ยเราไปดูไหม
เอาดิ
มา
เออปะ
เฮ้ยไม่รอกันเลย
โอ๊ย
ไอเด็กเว้ย
อะ
โปรชั่นเท่าไหร่ถามหน่อย เฮ้ยอย่าตะโกน
เวอร์ชันเดียวกันแหละ
เออ
โปรชั่นเท่าไหร่อะ
เวอร์ชัน
1.0.1.0.7
โอเคเจอแล้วเจอแล้ว
8.999999999999999 นี่เหรอดีเจอ่ะ
โอเคเข้าไปแล้ว
ดีเจตืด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 เกิน
คนเกิดที่ไหนกัน
ตืด
ไม่รู้สิ
ก็เกิดไม่รู้
ตืดตืดเอาตอดตอดตอ
ยังไม่ได้
อุ้ยอุ้ยเอ้ย
เพื่อแหลกเหลือเกิน
โคตรเลยอ่ะ
โอ้โห
อุ้ยอะไรวะ
โคตรโกง
สี creeper
เสียง creeper
โอ้
ทุกคนเกิดที่ไหนกันเหรอ
กินน้ำยามองเห็นก่อน
เออใช่
มองไม่เห็นเลย
night vision กินแป๊บหนึ่ง
8 นาทีไปเลย
โอเคแจนอยู่แจนมันอยู่ข้างล่าง เฮ้ยทุกคน
โอ้อะไรวะเนี่ย
ทุกคน
อยู่นี่มีอยู่นี่
ทุกคน
นี่
ประตูเพชร ทุกคนเมืองเพชร
เฮ้ยทำได้ไงอ่ะ
เข้าไปเข้าไปสิเข้าไป
เหรอดิ
เย้ นี่ไงเมืองเพชร
ทุย
จะกลับบ้านแล้ว อ้าว
ไม่เชื่อลองเข้ามาเลยไม่เชื่อลองเข้ามาเลย
เจ๊เราจอยเกมยัง
เชี่ย
ยัง
ไอแกนไปขุด command block เหรอ
ไม่ได้ขุด
โอ้ เชี่ยกูก็บ้าแล้ว
โคตรโคตรแหลกอะ
นี่ โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้โอ้เฮ้ย
เออ
เข้าไปยังเนี่ยเข้าไปยังเนี่ย
สตีฟจอยเกมโอเคเข้ามาแล้ว
แม่งมีสตีฟสองคน
เฮ้ยอย่ามาบังไดมอนด์คลิปเสียหมดละ
แล้วนี่มันอะไรเนี่ย
โอ้โห
เอ้ยแจนแกะนรก
โอ้โห โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โหแหลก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 ฟันโรด้าเองก็ได้
โอ้โหแล้วบอก กลับบ้านกลับบ้าน
โอ้โหโอ้โหอะไรวะเนี่ยโคตรแหลกเลย เฮ้ยเดินเอง
เออ โอ้ยแหลก
ไอ้ปังแหลกแต่
ตีเข้ามาตรงนี้แล้วมันแหลกอ่ะ
กูออกจากบ้านแป๊บ อ้าวกูออกไม่ได้
ออกได้ออกได้
ยังแหลกอะ
แหลกนะมันแหลกอ่ะมันติดมันแหลกมันติด
อุ้ย
รู้ไหมสาเหตุอะไรถึงแหลกกูไป Nether
ใช่ไหม
ประตูนรก
ไออาร์ตี้
นรกคือสิ่ง
แล้วประตูเสือกพัง
กลับบ้านกลับบ้านสายยังสวรรค์
มาแล้ว
เออ
อ้าว
เออ
ไม่เนเธอร์อีก
เออ เอา
Nether
ไป Nether อีก
เฮ้ย
เฮ้ย
ค่อยๆไปดิเดี๋ยวแม่งจะกระโดดไป Nether เลยนะเว้ย
กลับบ้านแล้ว
อ้าวกลับเราก็กลับ
<laughs>
เฮ้ยอย่าพูดนะพวกเรากินน้ำอยู่เนี่ย ใช่ใช่ใช่
โห
พวกเราถ่ายคลิปอยู่
แล้วกูมาอยู่อะไรตรง Nether เนี่ย
เฮ้ยแล้วมาอยู่อะไรเออ
แล้ววางมาไหนได้ออกมาสักที
อ้าวไปกันเถอะ
เฮ้ยอย่า
ทุกคน
หยุด
พึ่งนี่มันดินแดนกำลัง
ตรงนี้ไม่ปลอดภัย
warp เข้าไปใน Nether พอดีเลย
วัด
อย่า warp เข้าไปใน Nether
เดี๋ยวนี่มันม้าซัมบี้เอ้า แล้วใครชวนกูเข้ามาใน Nether เอ้า
ไม่ใช่ Nether
อะไรวะ
นี่มันประตูเมืองเพชรโคตรแหลกเลย
ลาวาสิ
โหโคตรเมืองเพชรอะ โคตรเมืองเพชรอะดูดิ
แกนรกมาจากไหนเนี่ย ไอแหลม
อาร์ตี้มันทำให้แกแหลกและแกก็ขุดอะไรไปมั่วๆด้วย
โอ้ดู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 สตีฟเกิดไหนดูพี่แกสิ
อ้าวประตูมันทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ
พี่แกไปเล่น Nether ทำไมวะ
ประตูกลับไม่ได้แป๊บ
อ้าว
อยากเด้งไหม
กำละกำละ
นี่แหละนี่แหละ เดี๋ยวค่อยสร้างใหม่เพราะว่าเน็ต
อยากเด้ง
เฮ้ย
ไม่ได้อ้าว
อ้าวแล้วตีก็กำไม่ได้ช่วยด้วยตีโดนขัง
แล้วไปกูมาวันนี้
อ่ะขูดดีว่ารออะไร
<laughs>
อ้าวว้าไปไหนอีกเนี่ย
warp จะ warp มานี่แล้วจะ
โอ้ยโดนสองครั้ง
warp มานี่แล้วคราวนี้เดิน
เฮ้ย
วะ
ทางเลี้ยวซ้าย
หนูอย่าเบียดดิ
โอ้ยังแหลกอะรู้ละ
หนูอย่า
โอ้
ทำไมต้นเหตุแหลก
บินไม่ได้ เฮ้ยพี่บินไม่ได้จริง
แจ
เฮ้ยสวัสดีเพื่อนจ๋า
น ติ๊งมีวิธีแก้ไม่ให้แหลก
เฮ้ยบินไม่ได้ บินได้แล้ว แม่งใครวางมาโคตรเยอะเลยเนี่ย
โอเกม simulator ด้วย
โอ้โห
นี่เหรอ
ฆ่าแม่งให้หมดเลย
ดูแม่ง
นี่เหรอ
เรามีเกม
โอ้โห
ปึ๊บนั่นแหละม้าตายหาหมดเลย
เยอะ
นี่เหรอเขาเรียกว่าต้นเหตุเลยครับ
เฮ้ยอย่าแย่งพูดกันดิไอ้ใบ
ไม่มี
เดี๋ยวทางออกอยู่ไหน
มอนนะ
มีดิแต่ว่ามันอยู่ในคอม
ไอ้ปัง ไอ้ปังงานเข้าแล้ว
แล้วคอมแล้วนะกับมัน
ไม่ทางออก
เพราะแม่งกดคุยโคตรยาก ออกมาแล้วใช่ไหมออกมาแล้วใช่ไหม
ยัง
ทุกคนออกมาแล้วใช่ไหม
เฮ้ยอย่าฆ่าม้าสีขาวนะเว้ย เฮ้ยอย่าตี
ใน
ก็
เอ้า
นี้ทุกคนสามารถสร้างสรรค์อะไรก็ได้แล้ว
ฮิวดิฮิว
เลย
เฮ้ยสร้างสรรค์อะไรก็ได้ใช่ไหม
สร้างสรรค์เจ้าหน้าสิ
โอเคสร้างสรรค์อะไรก็ได้
เพราะที่นี่เราจะไม่แหลก
โคตรไม่แหลกอ่ะ
ออกมาสิที่นี่ไม่แหลกนะ
มาเดี๋ยวตีช่วยไม่ให้แหลกฟันโลดา
เป็ดพะโล
ตุ้ม
โอ้โหระเบิดอัดหน้า
เฮ้ยระเบิดบ้านพี่เอมี่ป่ะล่ะไม่
โอกากะไก
ไม่
กระไรนะนะกะไก
อุตส่าห์สร้างมาตั้งนานแล้วเว้ย
กิกะนาวะ
นี่แหละมีหมาแล้วเว้ย ไปตะลุยกันเถอะติดติดติดอ้าว
เฮ้ยแล้วเราจะไปเมืองนั้นกันยัง
โคตรช้าเลย
กูอยู่นี่
ไงวะ เฮ้ยมีแต่คนทำลายของเราอ่ะ
แล้วใครตีม้ากูเนี่ย เฮ้ยแล้วมันทำลายม้ากูทำไมเล่า
กูอยู่นี่
ไอ้นักเลงไว้นักเลง
อาร์ตี้อาร์ตี้เราไปเมืองนั้นไม่ได้แล้ว
แม่งโคตรเกลียด
เมืองแตกไม่
<laughs> เมืองเพชร
ตี้ก็ช่วยทำหน่อยดิเห็นไหม
เดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้นะเพราะว่า
ไอสัตว์
โอ้โหมีคำหยาบในคลิปด้วยนะครับ
โอ้อย่าลืมบอกนะฉลากอะดูฉลากตอนแรกคลิปหรือยัง
เดี๋ยวดิ ไออันนั้นอยู่ไหนวะ น้ำยาวิ่งเร็วของม้า
ก็น้ำยาวิ่งเร็วนะ
มีเหรอน้ำยาวิ่งเร็วของม้า
มีนี่ไง ตดตดตด เอาทำไมปาน้ำยาไม่ได้ เอาเฮ้ยปาน้ำยาไม่ได้
แหลกอีกแล้วเหรอ
โอ้โหโคตรแรงอ่ะ
เฮ้ยทำไมสเกเลตันมันยืน
นี่หมาโคตรเร็วตัดตัดตัดถอดซีดา
โอ้โห
ตืดตืดตืดไม่มีใครเห็นกูหรอก
อู้โคตรแหลกอ่ะ
โอ้โหหมากูยังวิ่งช้าเลยโคตรเต่าเลยฮะ
เจสุดอะตืดตืดตืด
หมาโคตรเต่าเลย
เฮ้ยทำไมทุกคนเดินอย่างกับเดอะแฟต
มากูเร็วกว่าเว้ย
ไม่เดิน
เอ้มารักแล้ว
กูเร็วกว่า
เฮ้ยหมากูเว้ยตืดตืดตืด
เฮ้ย
ไม่ได้ตบ
ไอตี
เฮ้ยแล้วมันจะตะโกนทำไม
เราจะมาสุ่มกันว่าใครจะโดน
ตืดตืดตืด โอ้ย เฮ้ยดีอะตี้ดีโอ้โหรออะไร
โอเล
โอ้ยใครยิงตู
โอเลโอเล
โอ้ย
อีบ้า
จอเซีย
500
เฮ้ยถ้าเกิดมันเล่นอย่างนั้นก็ต้องโอเคได้เลยทำให้แหลก
เล่นอะไรไม่รอเจ้าของเซิร์ฟเลยนะ
ทำให้แหลกขั้นสุดยอด
โหอย่า
โอ้
อาตี้
ตัน
หมากูจะตาย หมากูตาย
เอามา
ไอไก่
เดี๋ยวค่อย
ไก่ก็ตาย
ทีเดียว
สเกเลตัน
ก็ตาย
ทีเดียวเลยเหรอ
ยัง
ว้าใส่ชุดก่อน
อันนี้มันฮิวอันนี้มันฮิวถ้าเกิดอันนี้มันจะฮิวงั้นปลายาฮิวให้มันมันก็จะเจ็บเอ้ยเจ็บเจ็บตายไปซะ
คนบ้านไหนวะเขาเจอยาหิวแล้วตาย โอ้ผมขี่ม้า
อ่ะก็เป็น
แล้วนี่มันเมืองอะไรวะเนี่ย
เราก็ชุบชีวิตมันเนี่ย
เมืองบ้าบอคอแตกอะไรวะเนี่ย
อ้าวพื้นที่ไม่พอ
ตอนนี้ผมขี่
โอ้โห
มันไปหาแล้วค่ะ
เซิร์ฟเจนนี่มัน
โอ้
แหลกโคตร
ตื้อดื้อดื้อ
แหลกใช่ไหม
โอ้โห
ดื้อดื้อ
เด้งเตรียม
ตอน
เฮ้ยใครนะ
ตัวเด้งกันได้เลย
เฮ้ยเตรียมตัวเด้งแล้วทุกคน
ใค รก็ได้เล่นสร้างสรรค์ดิ โคตรแหลกเลย
มาเซิร์ฟตู
ไอ้ปังบอกเวลาขี่ม้าเลยกระดังหนุกกระดังหนุก
มาเซิร์ฟตู บอกว่ามาเซิร์ฟตูโอเคกูจะไม่แหลกหนีเข้า
เร็วๆดิ
เฮ้ยยืมจักรยานหน่อยเลย
แล้ว ทำไม ยืมไปเลย อ๋อเล่นไมค์คราฟกันอยู่
ได้ไหมครับอยู่
ขี้เกียจเล่นแล้ว
ไม่เล่นก็ตามใจสิพี่
ยืมจักรยานก่อนนะเว้ย
เริ่มเนี่ย
เฮ้ยยืมจักรยานหน่อยนะเว้ย
โอเคได้เลย
เราไม่เล่นแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายลาก่อย
โอเคพี่ก็เล่นกันเต้
ของพี่เรา
ผมจะเล่นบอลแล้วบ๊ายบาย
โอ้ยตูดตูดตูดใจเย็นใจเย็นเฮ้ยปรับให้พี่สร้างสรรค์ดิ
ฮะอ๋อจริงด้วย
ทำอะไรตก
ปรับให้พี่สร้างสรรค์
อ่า
ไหน เออหนูยังไม่ได้เข้าบ้านเลยตั้งแต่แม่ปิดบ้าน
เยี่ยม ตีแม่ง แวบนี้อ้าวเฮ้ย นี่นะครับ
ใบม่อนโอ้โหเดินข้ามเลยเหรอ
อาร์ตี้เขาก็สร้างอันนี้ครับดูนะครับนี่ผมอยู่เครื่องนี้เฉย ถ้าอยากไปเล่นรถก็ทำอย่างนี้นะครับ บุก อ้าว
กดอีกที
อันทุย รถบ้าอะไรอยู่ที่อยู่เนี่ย
กดเพื่อกลับดิ มันจะมีปุ่มอยู่ข้างหลังอ่ะกดเพื่อกลับอ่ะ
นี่เหรอ
ไม่ใช่ปุ่มข้างหลังอ่ะ
อ้าวทำไมลอยได้อะ
ปุ่มกดข้างหลังมา เดี๋ยวตูมาแล้ว เนี่ย กดปุ่มเพื่อกลับบ้าน ข้างหลังไม่ใช่ปุ่มนั้น เออ ปุ่มนี้แหละ เออ นั่นแหละ กลับมาบ้านละ โอ้ มาลาลา นี่คือที่ขังคน
แค่นี้
ใช่เข้าไป เอ้ย กูจะขังมึง ไอ้เด็กดอก
หนูยืนทำนี้อยู่
กูจะไม่ให้มึงออกมาเด็ดขาด อ้าว กูออกไม่ได้ อ๋อ รู้แล้ว อุ้ย
เยี่ยม
หอวันสวรรค์
วิ ธีกลับบ้านในคนง่าย เยี่ยมวิธีกลับบ้านคนง่าย
โอ้โห
สบายป่ะ
เดี๋ยวรถมันก็พังนะ
คนง่ายเลยใช่ป่ะติ
ตบตายนะเฮ้ย
รถ
เป็นไรวะหมอ
โอ้
ตายไปซะ <laughs> โย
พี่โหดร้ายเกินไปเปล่าเนี่ย
อีดอก คาลู
อาร์ตี้ยา
คาลูกูดอ คาลูกูหลออีดอก
ตื้อตื้อตื้อจอห์นซีนา
หัวร้อนละ หัวร้อนยังของจริงละ หมอนตื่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 น
อ๋อแต่
นี้นี่เอง มามวยไทยละ
ตื่นตื่น
มามวยไทยซะ จะมาเล่นมวยไทยไหมหรือว่าจะไม่
ไม่
ใครก็ได้เล่นลิงกัน
ไม่ ตู้ กลับบ้านก่อนเว้ย
ไม่งั้นผมจะด่าทุกคน
กูกลับบ้านได้คนหลัง
ว่าเด็ก ติด
ทำไมอ่ะ
เด็ก
พูดไปดิ
ติด ติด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 
กลับบ้านอย่างเป็นสุข
เฮ้ย
อย่า
มุสามิกี่เมา
ตีมันเลย
แอติกา
วันอาทิตย์
อู้ชอบไปล้อมัน
ขึ้นมาบนเวทีแล้วมาต่อยกันตัวตัวมา
<laughs> ตื่นตื่นกูวับได้ดินดินดิน ไปมาดิพี่ต่อยกับตี้แล้วอ้าวต่อ
ดิ โอ้ย
กระโดด
อ้าวต่อ
นี่เนี่ย
อ้าวต่อตายอยู่ อ้าวต่อคนนี้ ไอ้โย
โจ โจโจโจ
เฮเวนลี่
โจ
พี่หนุนไม่กินสเต็งอ่ะอ๋อกินแล้ว
อะไรอะไรอ้าวเฮ้ย ไปกลางอากาศหมุยเนาะ
หมดแล้วก็ไปเอาใหม่ได้นะจ๊ะ
ไออาตี้กากไออาตี้กากไอ
มาตบกันสิมา
อาตี้กากโอ้
เอา
เอิมปิดคลิปก่อนไหม14 นาทีแล้วนะ
เอ้ย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ทุกคนเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย